พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 เรื่องของการเงินนะครับในภพกดุมภะตรงนี้จะเห็นได้ว่ามีดาวอังคารอยู่นะซึ่งมีตำแหน่งเป็นนิจนะครับแล้วก็ได้รับแรงจากดาวราหู ดาวศุกร์ดาวเกตดาวพุธนะ ตรงนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายหรือว่าการเงินเนี่ยมีโอกาสนะเกี่ยวกับเรื่องของความผันผวนความปั่นป่วนต่างๆเข้ามาเยอะนะหรือว่ามีเรื่องให้ต้องคิดต้องใช้จ่ายเยอะนะครับมุมนี้ ก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะมีทั้งโอกาสที่ดีและเสียนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะบริหารจัดการยังไงนะ ต่อไปก็คือเรื่องของการงานนะครับการงานนะในภพกัมมะจะเห็นได้ว่ามีดาวราหูอยู่ตรงนี้นะก็บอกถึงสภาวะหน้างานหรือว่าการงานที่เราต้องทำต้องปฏิบัติเนี่ย มันจะไม่ปกติไม่ธรรมดานะอาจจะมีเรื่องต่างๆที่เข้ามาแบบฉุกละหุกวุ่นวายที่เราไม่ได้รู้มาก่อนนะครับก็ต้องแก้ไขนะแก้ไขจัดการกันไปนะครับ นอกจากนี้นะก็ยังมองได้ว่านะครับเรื่องของการงานที่ยังทำอยู่เนี่ยแม้ว่าจะมีหลายเรื่องนะหลายราวแต่ว่า ก็ยังมีทั้งมุมที่ดีนะครับที่ส่งความสุขให้เรารู้สึกสบายกายสบายใจในการทำงานเข้ามาอยู่ด้วยอีกส่วนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นในภาพรวมนะเรื่องของการงานก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับอาจจะเป็นบางอย่างที่ต้องแก้ต้องปรับแบบไม่ได้ตั้งตัวมาก่อนเนาะ ต่อไปนะครับก็คือเรื่องของความรักนะ ความรักนะครับในภพปัตตนิจะเห็นได้ว่าไม่มีดาวอะไรนะครับที่ส่งกำลังถึงเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยก็ยังคงเป็นไปในแบบนิ่งๆเรื่อยๆนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน สุดท้ายคือเรื่องของโชคลาภนะครับในภพลาภะตรงนี้จะเห็นได้ว่านะครับ ได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารนะดวงเดียวในภพกดุมภะนะครับ ถ้ามองถึงเรื่องของโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับการเงินนะครับก็น่าจะมาจากการทำงานนะหรืองานที่ต้องใช้การต่อสู้หรือว่าลงแรงนะครับก็มีโอกาสที่จะได้หรือสำเร็จมากกว่าแต่ถ้าเกิดใครนะครับคิดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ถือว่าพอได้นะครับพอมีโอกาสบ้างนะ สุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากไปก็ขอให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีมิถุนครับมีความสุขสบายใจนะครับสุขกายสบายใจถูก หวยถูกเบอร์ถูกเลขทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้จบแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ